ในการที่ประเทศไทยของเราจะเสนอตัวที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo ในครั้งหน้า มีหลายจังหวัดแสดงความจำนงที่จะเข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้ หก จังหวัดที่ว่านี้มีจังหวัดอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับ
หกจังหวัดที่แสดงความพร้อมมาในขณะนี้เนี่ยก็มีพระนครศรีอยุธยา ชลบุรี เพชรบุรี เชียงใหม่ ภูเก็ต แล้วก็จันทบุรี ซึ่งใน หก จังหวัดนี้เนี่ยหลังจากคณะทำงานได้ลงไปดูพื้นที่จริงๆแล้ว แล้วก็ประกอบกับแนวทางการพิจารณาว่าเอ่อจะต้องมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ใกล้สนามบินที่เป็นสนามบินนานาชาติ สามารถจะรองรับคนที่จะเข้ามาได้ประมาณเกินกว่า ยี่สิบ ล้านคนภายใน หก เดือน แล้วก็จะต้องมีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานพร้อม จะต้องมีระบบเครือข่ายคมนาคมที่อยู่ในแผนการพัฒนาของประเทศ เพื่อจะทำให้การลงทุนนั้นน้อยที่สุด ขณะนี้คณะกรรมการก็ได้พิจารณาสามจังหวัดที่จะเป็นสามจังหวัดหลักที่จะเสนอครม.ต่อไป ก็คือจะเหลือในส่วนของพระนครศรีอยุธยา ชลบุรี แล้วก็เชียงใหม่นะครับ จะเป็นสามพื้นที่หลักที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการเลือกให้เป็นเจ้าภาพ ที่เราจะเสนอตัวจัดงาน World Expo ในปี สองพันยี่สิบ ครับ
ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเกี่ยวกับอุตสาหกรรม MICE ให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อในเข้าใจ MICE ครั้งหน้าครับ